ผีเบา
ไม่มีช็อตนึงลำโขนลำโขน
ไอ้ตอน
ผมวิ่งผมวิ่งตามผมวิ่งตาม
ตอนตอนนั้นที่กระโดดใส่ผีคือเดินอย่างนี้ใช่ไหมแล้วผมหันไปเฮ้ยเป่าเป่าเป่า
แต่อีกช็อตนึงก็อีกช็อตนึงสมมตินี่ผีเดินมาอ่ะเดินมาตอนนั้นประตูข้างหลังเนี่ยมันต้องเปิดข้างหลังอ่ะเปิดเปิดไม่ได้ตกใจนี่สั่งหยุดเอ้ยไม่หยุดจะจะเข้าไปแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วไปก็ได้แล้วตอนแรกตอนแรกเลยที่เขาให้นั่งเก้าอี้ฟังไอ้ดูคลิปอยู่ใช่ไหมแล้วมันมันแบบอะไรวะตอนนั้น
สั่น
มันสั่นเก้าอี้สั่นแล้วเข้ามือมือสั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเชือกอยู่
มีอย่างหนึ่งที่ตอนตอนแท็กหลุดอะไปไปกับแท็กไอ้แท็กขับขับใส่ผี
ใช่เหรอ
ตาลอยหรือเปล่า
ไอ้ไอ้ตรงคนนั้นไปไหนอะ
ลอยไปไหนลอยเป็นผีเลยวะ
มันเราจะพาทัวร์ไม่ใช่เหรอ
ไปครับ
หมูไม่เด้งผมได้ไงผมไปดูอาหาร
ได้
รักษาร้องไงรักษาร้องไงครับ
อาการที่ฉันเป็นกับเธอ
สวัสดีครับผมคอปเตอร์นะครับรับบทเป็นเก่งครับ
สวัสดีครับผมเปานะครับรับบทเป็นปาล์มครับผม
สวัสดีครับแท็กครับรับบทเป็นคมครับ
ครับแฟนคลับทุกคน Come on man bro เนื้อแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ
นี่คืออันนี้ครับนี่คือนี่คือกลุ่มเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับเขาชื่ออะไรครับ
อะไรครับสวัสดีครับรถเก่งครับผมเขตโสพลหรือเรียกว่าหมีภูหรือภูหรือว่าหมีภูหรือจะเรียกภูก็ได้แล้วแต่ตามศรัทธาครับผม
เฮ้ยเราแนะนำแนะนำชื่อหมดยัง
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยพีคแนะนำยังไง
แนะนำไปแล้วไม่ต้องอ่ะก็ลืมกันแล้วสวัสดีครับผมพีคนะครับรับบทเป็นพงษ์นะครับมันพูดไปแล้วไงก็พูดอีกรอบครับรักทุกคนนะครับจุ๊บ
ไอชีนะครับ
นี่นะครับผม
แอปนี้
ไม่ไม่สำเนียงไม่ถูก
เขียวนะครับ
ไอชี
นะครับ
ไอชี
no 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 ไอชี
ก็ทุกคนสามารถรับชมแบบ
เหมือนลูกชิ้น อืม ไม่หนูว่าเขาหน้าเหมือนลาบูบู
ลาบูบูเขาจะทำตาโตๆแบบนี้แบบ
เออต้องยิงฟันทำตาโตยิงฟัน
เหมือนลาบูบู
ก็ก็รู้สึก บอกผมหน่อย
อะไรนะครับทับสามใครครับสุด
ใครวะ
Skibidi Toilet
ไม่ใช่ใครอยู่ทับสามอะอ๋อได้ยินว่าทับสามอ๋อ
เลยเลยเลย
ขอโทษ
น้องเปา ลองเอามา
รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็น เคนครับ
ใช่
เอ่อเปารับบทเป็น
เปานั่นแหละครับ
อ่าเปานั่นแหละครับ
แล้วก็
นั่งไงก่อนไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องลง
สวัสดีครับ
เริ่มเองครับ สุดท้ายแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ อ๋อเหรอโทษทีครับ เรา เออ <laughs> ลองตะกี้ร้องในซีดีมาเยอะแล้ว ที อี นะครับผม
ในค่าย ในค่ายคือจอยมากๆเลย ทุกคนก็นอนดึกอย่าตื่นมาถ่ายกันแบบโคตรเต็มแบบผมไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยทำไมตอนแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่านบทเนี้ย ตื่นมาแม่งมี energy กันหมดเลยแต่ส่วนผมอย่างนี้ ไม่ใช่ ผมว่าผมเป็นคน energy กันนะ แต่จริงๆหลังกล้องผมจะเป็นอย่างนี้ หลังกล้องผมจะ shutdown ไปเลย ค่ายผมนอนกับแอลมอนพี่กิตแล้วก็ แล้วก็ใครอ่ะพี่โฟ คุณโนเอินฟีทุกคนถึงห้องคือช็อกหลับจริงๆผมผมกับพี่กิตแล้วก็แอลมอนก็เป็นป้วนเปี้ยนคนอื่นบ้างไงบางที จริงๆเขาไม่ให้ป้วนเปี้ยนนะ
นี่ต้องตอนไปค่ายเลยครับ ตอนนั้นผมอยู่ในห้อง แล้วแบบ ผมจำไม่ค่อยได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแต่ว่าผมมองหน้ากับพีกอะแล้วคือตอนนั้นมันมันเป็นสถานการณ์ที่จริงจังมาก แบบเหมือนเขาบีบงานแล้วก็แบบ แล้วมันเหมือนมีเรื่องที่ตลกมากๆมา แล้วผมมองหน้าไอ้พีกอะ แล้วคือแบบเขาพูดจริงจังอยู่ผมแบบ แล้วมันมีตอนนึงผมจะหลุดอยู่แล้วผมแบบ ผมนั่งก้มหน้าอย่างนี้ไปคนนึง แล้วผมก็แอบขำอยู่อย่างเงี้ยแล้วผม มันก็ประมาณ
คิวสุดท้ายแล้วรู้สึกไงบ้าง
นี่พูดได้เลยปะ อ๋อ
ก็ฝากฝากซีรีส์อ่ะเชนมาแล้วครับแล้วก็มาต่อเลยนะฮะอ่า อ่าครับอ๋อคนนี้นี่ขาดไม่ได้ความจริงความจริงท็อปแบบมันไม่ได้มีแค่หนึ่งสองสามมันจะมีศูนย์จุดห้าเลยฮะ ศูนย์จุดห้านี่ไอ้นี่เลยฮะ มันมีโหมดกลางวันกับโหมดกลางคืนนะ โหมดกลางวันนี่คือจะเรียบร้อยกลางคืนนี่จะแบบว่า extrovert ตอนตอนเช้านี่ introvert ใช่ แต่ตอนกลางคืนนี่ ปุ๊บเทียร์ไฟวันนะครับ
หมาป่ารอวันหอนครับ
ในวันที่ผมล้ม คุณอย่าซ้ำเพราะในวันที่ผมล้ำ
รักเราอาจจะไม่หวาน แต่คุณไม่ต้องไปหารกับใครครับ
ถึงรักเราจะไม่เหมือนใคร แต่ถ้ารักเรามีใครอ่ะเราก็จะไม่เหมือนเขา
ถึงรักแล้วจะมีเขา แต่เราไม่มีเขาเหมือนเขานะครับ
ครับผม ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ยเจ้าบ้าเอ้ยบ้าดิวะเฮ้ยเจ้าบ้าเอ้ย
บ๊ายบาย
บอกเลยพี่เขาตัดแบบตัดยาวใช่ไหม มีครับเอามาให้ครับ ก็กินให้อร่อยครับ เป็นหน้าผมแล้วนะอืม ครับเลย
ตอนนี้เลยเหรอครับ
อุ้ยใกล้เกิน
พี่สาวครับตื่นแล้วครับไปทำงานได้แล้ว ไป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  go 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 go
มีมีเรื่องเมาไหมแบบอยากจะแบบแฉใครแบบว่าใครแสบสุดในกองนี้
ผมเป็นคนดีผมไม่ชอบ
เออ